Good morning ไปเลย ไป จะเข้าหน้าหนาวดูซิหมอก ตอนนี้เหรอ6:40 จะ7 โมงเช้ายังหนาวหนาวหนาวไปออกกำลังกาย หมอกลง มีตัวอึดอัด ไปออกกำลังกายดีกว่า ไปวิ่ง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  ไปวิ่งกับวีวีมา ไปเลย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  เสียงได้ยินเสียงพิณเสียงแคน เสียงพิณเสียงแคน ไปออกกำลังกายกับเสียง ถ้าเพลงอื่นมันจะติดออกกำลังกายกับวีวีมาไป ยกแขนยกขาขึ้นเลย ใครที่ปวดขาก็ยกขาขึ้นบนฟ้านะคะ ไปยกแขน วันนี้ท่า ง่ายๆก่อนนะคะ ท่าง่ายๆก่อน เอายกขึ้นไป บางคนอาจจะยกได้ประมาณ 45 องศายกแบบนี้ นะคะ ยกแบบนี้ การยกขานี้ หมายถึงว่าเราได้สัดส่วนไหนมั่ง ยกขานี้ได้ก้นได้ก้น ก้นก็ดี ขาก็ดี ไปเลย 20 ครั้ง ชึบ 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 ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของเรานะคะ เราทานเยอะ เอ้า วีวียืนขาเดียว เสิร์งใส่เสียงพิณเสียงแคนแล้ว ไปเลย แอโรบิก dance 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 ยกไป ยกไป ออกง่ายๆที่บ้านนะคะ ไม่ต้อง ไปเสียเวลาเสียเงิน เสียเงินไปฟิตเนสนะคะ ฟิตที่บ้านนี่แหละ ฟิต fit and firm ฟิตฟิต burn ไขมันก่อน ไปแล้ววันนี้ ท่า begin ง่ายๆนะคะ ซ้ายขวาซ้าย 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 ทดสอบ กำลังแขนกำลังขาของเรานะคะ ทดสอบหน้าท้องใคร ไม่อยากมีหน้าท้อง ตีออกตีออกตีพุงตีพุง ตีไขมัน ตีขึ้นตีลง ตีขึ้นตีลงได้หมด ตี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  ไขมันที่แน่นๆจะได้ไหลออกนะคะ เอาไปท่า แขนขา เรียวไป วิ่ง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 บนบกวิ่ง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  วิ่ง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  อันนี้กำลังขากำลังขาวิ่ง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  วิ่ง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  ถอยหลัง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  ไปหน้าไปหน้าไปหน้า นะคะเขย่าเขย่าไขมันออกจน รู้สึกว่าเราเหงื่อออกเราค่อยไป ดื่มน้ำตอนนี้ยกแขนสำหรับคน อยากมีแขน สวยค่ะสวย ปาด ออกกำลังกายอายุ 61 ปีวิวิก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองในวัยเกษียณอายุ สุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่งสุขภาพดีไม่มีใคร ไม่ต้องไปถามหาหมอหาหมาค่ะ ยกขึ้นเลย ยกบ่อยๆนะคะอย่าให้เหนียง ฝึกกล้ามอย่าให้เหนียงอย่าให้เหนียงแขนขยะแขนเรียวยกบ่อยๆยกบ่อยๆซ้ายขวาซ้ายแขนเรียว นะคะแขนจะได้เรียวขาจะได้เรียวยกอย่างเงี้ยอย่าให้แขนต้องตรงนี้ เวลาเราใส่เสื้อ ใส่ชุดอย่าให้เหนียงยาน อย่าให้เหนียงยานนะจ๊ะ สายย่อมาเลย ได้ยินเสียงพิณเสียงแค้นมันห่าวตัวมันห่าว เซิงเซิงเซิง โอ้ย สำลักตัวเองแล้ว เซิงเซิงเซิง สารวันเตี้ยลงสารวันเตี้ยลง คนขอนแก่นนะสาวขอนแก่นนะ หัวเราะเนาะ ออกกำลังกายก็หัวเราะอยู่คนเดียววีวีว่าซั่น อยู่คนเดียวจะให้ไปหัวเราะกับใครเนาะ ความสุขเราสั่งได้นะคะความสุขของเรา นั่งออกได้ไหมนั่งออกก็ได้ค่ะสำหรับคนที่ ยืนไม่ไหวก็นั่งออกอันนี้ไปรีดขา นั่งออกแบบนี้ก็ได้รีดลงไป เหยียดลงไป เนี่ยเอามือสองข้าง เอามือสองข้าง จับตรงน่องนี้รีดลงไปเลยค่ะรีด ใครที่ปวดน่องใครที่ยืนทำงานทั้งวัน รีดอย่างนี้ค่ะ อย่าให้น่องใหญ่นะคะ อย่าให้น่องใหญ่ รีดออกรีดออกรีดออก Vivi ชอบออกกำลังกายค่ะติดออกกำลังกายรีดออก รีดออกรีดออก รีดออกไป ถ้าน่องใหญ่แล้วมันจะใส่กระโปรงใส่ สั้นๆไม่สวย การรีดขานี้ป้องกัน เส้นเลือดขอดนะคะ การรีดขาป้องกันเส้นเลือดขอดนะคะ ก้มลงไป อันนี้ได้ส่วนแขนขา อย่าให้เส้นเลือดขอดนะคะ ถ้าใครรู้สึกปวดขานั้นก็ต้อง ยกขาบ่อยๆขึ้นเวลาเรานอนเราก็ยกขึ้นก็ได้ ยกแบบนี้ ซ้ายขวาซ้ายยกขานะคะ อันนี้ป้องกันสำหรับคนที่ปวดขาปวดแขน ส่งหัวใจให้ทุกท่านนะคะ เสียอะไรก็เสียได้แต่อย่าเสียความรู้สึก เสียอะไรก็เสียไป เสียอะไรก็เสียไปอย่าไปซีเรียสกับมัน เสียอะไรก็เสียได้แต่อย่าเสียความรู้สึก ท่าหนุมานเหรอนี่ เอวดีท่านี้ท่าเอวดี อ้าวไปเลยจวดจวดท่าที่สามใครจำได้ท่าไหนก็ทำท่านั้นละค่ะ ยาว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  ไปเลย แต่ ถ้ารู้สึกเหงื่อออกเราก็พักนะคะให้เวลาตัวเองสัก10-20 นาที นะคะไปทำดูนะเพื่อนสู้ๆสุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่งสู้ๆไปด้วยกันกับ Vivi love love ทุกคน